สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวคลิปนี้ผมจะพาชมตามรอย เมืองโบราณอู่ทอง ชมโบราณสถานหมายเลขเก้าหมายเลขสิบหมายเลขสิบสามวัดเขาถ้ำพระ วัดศรีสรรเพชญ คือชื่อใหม่ครับอยู่บนยอดเขาถ้ำพระ ที่เมืองอู่ทองและก็เป็นเขตเมืองเก่าสมัยทวารวดีซึ่ง ก่อนสุโขทัยด้วยซ้ำ
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมก็ยังอยู่ที่เมืองอู่ทองครับ เขาบอกว่าเป็นเมืองโบราณ มีโบราณสถานทั้งหมด สิบสี่ แห่งครับที่เป็นแบบนี้ อันนี้คือหมายเลขสิบ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสองอยู่บนเขาพุแชหางนาคครับ โบราณสถานหมายเลขสิบตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของเมืองโบราณอู่ทองครับ โดยอยู่ห่างจากเมืองโบราณระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร สภาพแต่เดิมเป็นเนินดินมีต้นไม้ปกคลุมหนาแน่นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหก เคยมีการขุดแต่งและบูรณะ แล้วครั้งต่อมาพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สำนักการศิลปากรที่สองสุพรรณร่วมกับกรม ร่วมกับการกรมการปกครองเมืองดำเนินการขุดแต่ง และบูรณะอีกครั้งหนึ่ง รูปทรง เจดีย์หมายเลขสิบมีแผนผังเจดีย์วงกลม ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบสอง เมตรครับ เป็นเจดีย์รูปฐาน เฉียงกลมโดยตัวด้วยฐานทรงกลม หนึ่งชั้นตัวไปนี้พังทลายลงมาหมดแล้ว ถัดจากเจดีย์หมายเลขสิบไปทางด้านทิศตะวันออก ประมาณ สิบเจ็ด เมตร มีเจดีย์ขนาดเล็กทรง เหลี่ยมหนึ่งองค์เรียกว่าเจดีย์หมายเลขสิบทับหนึ่งมีขนาด ห้าเมตร ก็เป็นเมืองโบราณอู่ทองครับ แต่อันนี้ก็คือ เมือง สมัยนี้ก็ เกิดจากเกิดก่อนสุโขทัยอยุธยาแน่นอนถ้าอายุประมาณขนาดนี้ หนึ่งพันสามร้อย กว่าปีมาสุโขทัยมันยังไม่ถึงพันปีมั้งครับเท่าที่ดู นี่ก็ที่เลี้ยงวัวของชาวบ้าน ครับ อันนี้เป็น ที่เที่ยว ที่รายล้อมอยู่ในเมืองเก่า โบราณสถานเมืองอู่ทองนะครับก็ดูไปเรื่อยๆครับสำหรับ เมืองอู่ทองต่อไป ที่บนยอดเขาแต่ละลูกที่เมืองอู่ทองนี้จะมีวัดเก่าทุกแห่งนะครับ วัดเก่าซึ่งเก่ามากด้วย เก่าก่อนกรุงสุโขทัยด้วยแสดงว่ามีคนมาอยู่ก่อนกรุงสุโขทัยด้วยซ้ำไป ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือวัดเขาพระศรีสรรเพชญารามครับตำบลอู่ทองอำเภออู่ทองจังหวัด สุพรรณบุรีครับ ก็อันนี้ น่าจะเป็นโบราณสถานหมายเลขเก้า ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มเมืองเก่าครับ โบราณสถานเจดีย์บนยอดเขาพระ ตั้งอยู่บริเวณยอดเขาพระ วัดเขาพระศรี สรรเพชญารามในตำบลอู่ทอง วัดเขาพระเนื่องจากมีพระพุทธไสยาสน์ประดิษฐานอยู่ภายในเพิงผาที่บริเวณไหล่เขาทางด้านทิศตะวันออกจนกระทั่งปีพ.ศ. ยังได้มีการเปลี่ยนชื่อเป็น วัดเขา วัดพระศรีสรรเพชญารามสิ่งสำคัญบริเวณ ได้แก่เจดีย์บนยอดเขาก่ออิฐถือปูนซึ่งมีการก่อสร้างบูรณะ อย่างน้อยสองสมัยโดยสมัยแรก เป็นเจดีย์สมัยทวารวดีที่คงเหลือเฉพาะส่วนฐานรากและต่อมาสมัยอยุธยาได้สร้างเจดีย์ทรงกลม ทับบนเจดีย์เดิมเอาไว้สำหรับเจดีย์สมัยอยุธยากล่าวว่าเป็นเจดีย์ที่มีฐานรากทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสและมีซุ้ม ขนาดเล็กทางด้านทิศตะวันออกของยอดเขาด้านหลังเจดีย์พังหมดแล้วกรมศิลป์ อันนี้ก็เป็นเจดีย์เก่าสมัย ทวารวดี ว่าประมาณนั้น นี่ครับวัดศรีสรรเพชญ สจยาราม อันนี้นี่ที่เขาบอกว่าดังเหมือนระฆังหิน ดังเหมือนเหล็ก ก็ก็ไม่รู้ว่านี่ทำขึ้นมาใหม่หรือเพิ่งเขียนไม่แน่ใจ ทางขึ้นสู่ฐานเจดีย์ เป็นเจดีย์ทรง สร้างขึ้นใหม่สมัยอยุธยา สุบสุบ นี่เป็นรอยพระบาทพระพุทธบาท ก็ถ้าไม่ขับรถขึ้นมา ก็สามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ ก็ตั้งอยู่บน นี่ครับ ถนนเส้นนี้สวยงามมาก ทางไปเมืองอู่ทองเลย ถ้าใครไม่ขับรถก็เดินขึ้นมาจุดนี้ได้ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูบริเวณรอบๆนะครับ ว่าเป็นยังไง เป็นโบราณสถานหมายเลขเก้าครับจุดนี้ เป็นหนึ่งในสิบสี่แห่ง ที่อยู่ ในอำเภออู่ทองครับ ทางนี้จะมองเห็นพระพุทธส ชิลีศรีสุวรรณภูมิที่จะสลักอยู่หน้าผาครับ ก็ ทางนี้เหมือนจะ มีทางลงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทางที่จะเดินลงไป จะมีทางเดินลงไปเหมือนทางไปถ้ำ นะฮะ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้ จะมีบาตรมาใส่อันนี้ก็ลกล้าง ลกล้างไปแล้วครับ แต่ละจุด ที่จริงชื่อเดิมเป็น วัดเขาถ้ำพระนะครับ ก็ตรงนี้ตามโบราณ ก็มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับ การ มีขุนแผนคือได้เคยมาหลบภัย ที่ถ้ำแถวนี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับทางเดินต่อไปผมก็คงจะไม่เดินลงต่อไปมั้งครับ มันมี เขาเรียกว่า ถ้ำขุนแผน อยู่ข้างล่าง เมื่อก่อนเคยมาทีหนึ่งแล้วครับ ก็เคยไปอยู่ ก็คงจะไม่ไปลึกมากกว่านี้แหละ อันนี้ก็คือ วัดศรีสันเพชร ชยารามครับ ชื่อเดิมก็วัดเขาถ้ำพระ ประมาณนั้น ชมบรรยากาศโดยรอบ ก็อยู่บนยอดเขา นอกจากนักท่องเที่ยวคนก็ไม่ค่อยขึ้นมาเข้าที่ดูคนพื้นที่ เขาก็เห็นแล้วเห็นอีกเขาก็คงจะไม่ค่อยขึ้น ก็เป็น โบราณสถานอีกแห่งหนึ่ง ของเมืองอู่ทองค่ะ เขาบอกว่าเป็นหมายเลขเก้า อยู่ณตรงนี้ ดูครับ ต้นอะไรไม่เที่ยงดีอย่าง โอ้ มีนักท่องเที่ยวขึ้นมาครับ ก็เป็นประมาณนั้น อันนี้ก็คือ วัดเขาถ้ำพระครับชื่อเดิม